ายจากคุณธีระค่ะนครนายกนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณธีระได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 เหรอคะ
ครับก็ได้ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับฉีดวันที่27ครับเข็มแรกที่โนแวคครับ
ค่ะ อืมอาการเป็นยังไงคะ
ก็ พอวันที่5วันที่ประมาณ 5-6 วันนะครับแขน ขาอ่อนแรงแล้วก็มาที่โรงพยาบาลครับ
อือฮึ
คุณธีระอายุเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
54 3 54ครับ
54 ปีฉีดเข็มสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ครับ ยังไม่ได้ฉีดเลยครับเจอเข็มแรกไปแล้วเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่กล้าฉีดแล้วครับ
อ้าว แสดงว่าคุณฉีดเข็มแรกแล้วก็มีปัญหาต่อสุขภาพใช่ไหม
ครับเพราะว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรผมแข็งแรงผมตรวจสุขภาพเจาะเลือดตลอดนะครับ
ฉีด คุณธีระ ตอบที่ผมถามนะ คุณฉีดแล้วมีปัญหาเนี่ยคุณฉีดเมื่อเดือนไหนครับ
ครับ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับวันที่ 27 ครับ
กรกฎาปี64นู่นนะ 27 กรกฎาคม 64ไปฉีดแล้วทำให้สุขภาพถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับอาการ
ครับวันที่ 27ครับ แขนขาอ่อนแรงครับ
แขนขาอ่อนแรง นะครับ
ทำงาน ไม่สะดวกครับลำบากมากพี่
แขนขาฉีดตัวไหนเข้าไปตอนนั้นนะ
ซีโนแวคครับ
ซีโนแวคเนาะ
ครับ
แล้วฉีดที่ไหนครับ
แล้วผมก็ติด ที่โรงพยาบาลนครนายกแล้วทีนี้ผมก็ติดโควิดด้วยครับ
ไม่เป็นไรเอา
ตอนนั้นรักษาประมาณเดือนหนึ่งครับพี่
โอเคเข้าใจแล้วไม่เป็นไรแต่ที่โทรมานี่ต้องการเรื่องผลข้างเคียงแล้วพอมีอาการต่อเนื่องมาเนี่ยได้ไปหาหมอรักษาที่โรงพยาบาลนครนายกหรือเปล่าครับ
ยังรักษาอยู่ครับแต่ทีนี้ผมอยากสอบถามพี่ถนอมครับ ผมดูรายการประจำเพราะว่า
ครับ
ทีแรกผมว่าจะโทรมาถามแต่นี้ผมก็เห็นว่านานไปเลยครับแต่ผมเป็นโรคหัวใจ หมอ
อืม
ที่รักษาผมเป็นที่โรคหัวใจเขาบอกว่า เกี่ยวกับวัคซีนก็มีส่วนครับแล้วก็ติดโควิดด้วยก็ทำให้คุณเป็นโรคหัวใจ ปอดอุดกั้นเรื้อรังแล้วก็
อืม อืม
ไอ้เส้นเลือดตีบครับ
อืม
ทีนี้ ได้ยื่นเรื่องสปสช.เพื่อขอรับเงินเยียวยาหรือยังครับ
เนี่ยครับพอผมโทรไปเขาบอก คุณหมอ เขาไม่เขียนให้อย่างนี้ก็ ไม่มีการช่วยเหลืออะไรผมก็เลยงงครับพี่ถนอมครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับได้ยื่นเรื่องขอรับการเยียวยาไปที่ไหนครับ
ยังไม่ได้ยื่นครับคือผมโทรไปที่สปช.บอกว่าถ้าเกิดหมอเขาไม่เซ็นให้ก็ไม่ได้ครับ แล้วอย่างนี้ผมมาถามพี่ถนอมคือ
เดี๋ยวครับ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 ลุงครับ
ครับ
อันนี้ เราโทรไป1330ใช่ไหม
ครับ
โอเค เจ้าหน้าที่เดี๋ยวผมหลังผมจะฝากคุณหมอจะเด็ดเรื่องนี้ไว้1330นะคุณไม่มีหน้าที่มาวินิจฉัยอะไรทั้งสิ้นนะ
อืม
ครับ
เพราะว่า น้องๆเหล่านี้เป็นเพียงผู้ที่มารับสายโทรศัพท์
เป็นอาสา
ครับ
นะท่านเป็นเพียงผู้รับสายโทรศัพท์อย่าทำให้
ครับ
ข้อมูลมันผิดเพี้ยน
ชาวบ้านที่เขาเนี้ยเขาเสียสิทธิ์เสียโอกาสถ้าเขาไม่รู้จะโทรหาใครเนี่ยเขาว่างั้นก็ไม่
อืม
คุณอย่าไปแนะนำอะไรโดยที่คุณไม่มีข้อมูล สิ่งที่คุณควรทำอย่างเดียวและทำอย่างที่เจ้านายคุณพูดคือ
ครับ
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับถ้าหมอออกใบรับรองแพทย์ให้ได้ก็ออกเอาใบรับรองแพทย์ยืนยันถึงอาการเจ็บป่วยหรือประวัติการเจ็บป่วยของคุณธีระเนี่ยนะขอประวัติการเจ็บป่วยมาหมอจะรับรองไม่รับรองไม่ต้องสนใจหมอเพราะหมอไม่ใช่ผู้วินิจฉัยแน่นอน
ครับ ครับ
ขอประวัติการป่วยของคุณนะครับ
ครับ ครับ
คุณเริ่มฉีดวัคซีนเข็มแรกวันไหน
อือฮึ
นะครับและขอประวัติการเจ็บป่วยเดี๋ยวนะนี่ฟังนะ
ครับเป็นที่ ครับ ครับครับพี่ถนอมครับ
แล้วก็ขอประวัติจากโรงพยาบาลมา
ค่ะ
แล้วก็เอาประวัติเหล่านี้ยื่นที่โรงพยาบาลจังหวัดนครนายกนั่นแหละฉีดที่ไหนยื่นที่นั่นหรือสองยื่นที่สาธารณสุขจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้ คณะอนุกรรมการของสปสช.เนี่ยเขาเป็นผู้พิจารณา
ครับ
นะครับเขาจะเป็นผู้พิจารณาว่าเราอยู่ในข่ายที่จะได้รับการเยียวยาช่วยเหลือจากการฉีดวัคซีนและได้รับผลกระทบหรือไม่
ครับ
นะครับซึ่ง ถ้าอยู่ในข่ายก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ว่าจะได้เงินจำนวนเท่าไหร่
อืม
แต่ยังไงก็ไม่เกิน
ครับ
400,000 บาท
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นคุณธีระ
ครับ คือ ครับ
ไม่ต้องคืนแล้ว คุณธีระไปขอประวัติการรักษา นะ
ครับครับผม
จากโรงพยาบาลที่นครนายกแล้วยื่นที่โรงพยาบาลนครนายกนั่นแหละ
ครับ
ยื่นที่นั่นเลย
ครับ
ขอรับการเยียวยา นะครับ
ครับ
ผู้ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีน
ต้องเอาเว็บรองแพทย์ไม่ต้องเลยใช่ไหมครับเอาแค่ประวัติการรักษาใช่ไหมครับพี่ถนอม
ไป เอาทั้งหมดเลย
เท่าที่มี
ขอใบรับรองแพทย์ว่าลุงเป็นอะไรนั่นน่ะ พี่เป็นอะไรน่ะใช่ครับ
อ๋อครับครับรวมกันแล้วก็ยื่นไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับยื่นไปเลยครับก่อนหน้านั้นเราไม่เป็นนี่ประวัติมันก็มีอยู่เนี่ยการรักษาพยาบาลน่ะใช่ไหม
มีครับ
ค่ะยื่นที่โรงพยาบาลนครนายกนะ
เพราะผมรักษาที่โรงพยาบาลคอนยกเจาะเลือดทุก6 เดือนนะครับ
ค่ะ
นั่นแหละเอาประวัติตรงนี้ไปว่าหลังจากฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคม
ครับ
2564 นะครับสุขภาพร่างกายเราเปลี่ยนไปอะไรยังไงเกิดปอดอุดกั้นเกิดมีภาระทางหัวใจ
ครับ
อืม
นะครับเอาตรงนี้ยื่นเลยครับ
ครับ ก็เส้นเลือดตีบด้วยครับ
ใช่ครับ นะขอประวัติตรงนี้ครับแล้วก็ยื่นขอรับการเยียวยา เขาจะพิจารณาเร็วสุด15
ครับ
วันช้าสุดไม่เกิน30 วัน
อ๋อครับครับยังยื่นได้ใช่ไหมครับพี่ถนอมครับ
นะ ยื่นได้ครับ2 ปีนะครับ
ครับครับ
นับตั้งแต่ฉีดวัคซีนแล้วก็มีผลตามมาเนี่ย ถ้าเขายืนยันว่าเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนนะ ยื่นได้ตั้งภายใน 2 ปี
2 ปี
โอเคนะพี่ธีระนะที่ไปยื่นดำเนินการนะครับสวัสดีครับ
นับจากวันฉีด
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ถนอมครับ
ครับ
ค่ะ